ครับสวัสดีครับวันนี้สถานีถ่านจะมา พามาเบิ่งการอาบน้ำเตาครับ การอาบน้ำเตา สูตรของ
ตักใส่ให้พี่อีกแน่นี่
การอาบน้ำเตา
หนักนี่
จะเบิ่งว่ามีขั้นตอนอย่างไรนะครับอาบน้ำเตา อาจารย์เชื่อเพิ่นสิ พาเบิ่ง วิธีอาบน้ำเตา ดิน ต้องเป็นดินที่เป็นดิน ที่เหนียวๆนะครับ อาจารย์เชื่อไปเอาดินมาจากไสครับนี่
ดินโพนครับดินโพน
ดินโพ่นครับอาจารย์เชื่อเพิ่นเลือกเฉพาะดินโพ่นนะครับ มันสิมีความเหนียวนะครับที่เพิ่นเลือกดินโพ่นนะครับ
บ้านเลย
ทีนี้ เตาเฮาก็ต้องอาศัยที่มีน้ำอยู่ไกลๆนะครับเป็นหนองน้ำนะครับ
ต้มร้อยครับต้มร้อย
อาบน้ำเตานะครับ สูตรของเพิ่นก็คือว่าต้มร้อยนะครับ การอาบน้ำเตาหมายถึงว่าการที่เฮาเผาถ่าน ไปจน ปิดเตาปิดหยังเรียบร้อยแล้วเพื่อให้มัน เย็นเร็วเย็นลงเร็วเพื่อได้ เฝ้าได้แกะนะครับ อาบน้ำเพิ่นสิ ผสม ดินที่เฮาเห็นเมื่อกี้นะครับ เป็นตมจะน้อยแล้วมาอาบสูตรของอาจารย์เชื่อเพิ่นเอิ้นว่าตมร้อยครับ ตมร้อย เพิ่นสิย่าง3รอบครับนี่ต้องย่าง
โอ้สายปกละ
บ่บอกครับว่าย่างจักรอบนะครับเพิ่นมีสูตรของเพิ่นครับเวียนซ้ายเวียนขวาบ่เพิ่นก็บ่บอกนะครับ เป็นสูตรของเพิ่นนะครับ ยิ่งอาบบ่อยยิ่งดีนะครับ
ขึ้นไหลไปสัน
เพิ่นอาบจนเปียกเลยนะครับมันจะเฮ็ดให้เฮาได้เปิดถ่านเร็ว นี่รอบๆ นี่นะเตาที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเตานี่เตา มันเอาจนเปียกเลยนะครับ เพิ่นจะอาบ หลังจากปิดเตาไปแล้ว
กาบมะพร้าวอ่ะ
มือแรกปิดเตาไปแล้ว เผาแล้ว ไฟ ควันบ่ออกแล้วเพิ่นก็สิอาบน้ำมือแรกเพิ่นอาบประมาณ5 มื้อครับอย่างน้อย5 มื้อ
เอาเลยนะ
นะครับ แล้วก็อีกจัก10 มื้อมาเปิดนะครับ ซึ่งจะเฮ็ดให้ได้ถ่าน ดับแน่นอน แต่ก็มีบางครั้งมันบ่ดับนะครับเพราะว่า อยู่ที่เนื้อไม้บางตัวบ่ยอมดับนะครับซึ่งสิมากาวไว้เที่ยหลังเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นวิธีเฮาจากสถานีถ่านนะครับเฮาบ่เคยบ่ปิดบังนะครับเฮาอยากเผยแพร่ให้ คนหาเฮ็ด อาชีพเสริมได้ มาใส่มาเรียนรู้นำกันนะครับ ว่า มัน ได้เงินใส่อีหลีนะครับ ซึ่ง ต้องขยันจักหน่อย การอาบน้ำเตาก็ หนึ่ง บ่เฮ็ดให้อากาศหรือ ความร้อนออกมาได้แล้วก็อากาศเข้าไป ว่าง่ายว่าออกซิเจน ซึ่งถ้ามันมีอากาศเข้าไปมันเฮ็ดให้ไฟไหม้บ่เซาลุกบ่เซาคันอาบไปเรื่อย ขี้ตมมันสิไปอุดรูที่มันเป็น รูอากาศน้อยๆเป็นการปิดไปในตัวนะครับ ดับไฟไปในตัว ครับก็เดี๋ยวมื้อเปิดเฮาสิ ให้เบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับเนาะนี่ก็เคล็ดลับง่ายๆของสถานีถ่านการเฮ็ดงาน ง่ายๆบ้านๆ เตานี่ความจุอยู่ที่ เกือบ60กระสอบครับ ครับ สถานีถ่านจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ